เห็นไหมคะคุณสนธิรัตน์ขอบคุณมากนะคะ คุณกอฟฟี่ ใช่ค่ะ สนธิรัตน์กับคุณอุตมะออกลาออกนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่า เรื่องนี้ก็คือ พยายามที่จะปลดล็อกชั้น 14 ด้วยการ พูดง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าแกไม่เล่นฉัน ฉันก็จะไม่ยุ่งชั้น 14 แต่ไม่ได้ เพราะว่าชั้น 14 ไม่ได้ถูกเล่นนะคะโดยคนกลุ่มเดียว ทีนี้เรื่องนี้ก็คือถ้าหาพยานมายืนยันได้ว่า หรือมีหลักฐานว่าได้รับโทษจำคุกตามคำพิพากษาแล้ว พยานปากเอกเนี่ยนอกจากกรมราชทัณฑ์แล้วก็ยังมีคุณวิษณุเครืองาม นะคะและดิฉันเชื่อว่าเขามีไม้ตายตรงนี้ ทักษิณไม่ตายเพราะเรื่องนี้แล้วค่ะ ดิฉันมองเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลย เอามึงอยากจะคิดยังไงมึงอยากจะตีฟูอะไรกันก็เรื่องของมึงค่ะ นะคะ ส่วนเรื่องที่จะไปส่งตัวไปราชทัณฑ์เนี่ยบอกว่าไปรักษาชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจเนี่ย เขาก็จะมีกฎหมายและกฎกระทรวง ซึ่งไม่ได้มีเงื่อนไขว่าป่วยจะต้องวิกฤตแค่ไหน จะต้องถ้าป่วยเฉพาะทาง นะโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือหรือไม่ได้สามารถจะรักษาได้เนี่ยก็ส่งได้อยู่แล้ว นะคะ แต่ แพทยสภาทำการลงโทษแพทย์3คนนี้ก็คือ ไม่ให้เป็นหลักฐานที่ศาลฎีกาใช้พิจารณาเรื่องบังคับโทษ มันตรงไปตรงมาไหมฮะถามหน่อย มันเป็นเรื่องที่แพทยสภาต้องลุกขึ้นมาทำไหมฮะ นะคะ พยายามที่จะสื่อสารว่าแพทยสภามีสถานะมีคำสั่งทางปกครองนะ แต่ก็ยังไม่ถึงที่สุดเพราะยังไงก็ต้องส่งให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคือคุณสมศักดิ์เทพสุทิน ดังนั้นดิฉันก็ตั้งข้อสังเกตนะคะว่าก็ในเมื่อเรื่องเนี่ยมันไม่ตกผลึก มันไม่สะเด็ดน้ำมึงลงมติทำไม ลงมติไหมเพื่อให้เป็นข่าว เพื่อให้ดูเป็นเครดิตนะฮะว่าเนี่ย คือหมอยังโดนลงโทษเลยแปลว่าหมอพวกนี้ผิดอะไร ไปทำอะไรเข้าล่ะถึงได้ผิดตามมติของแพทยสภาถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณสมศักดิ์นะคะ ไม่สนใจมติแพทยสภา แล้วก็ตีกลับให้ไปทบทวนใหม่ ซึ่งถ้าจะยืนยันต้องใช้2 ใน 3สุดท้ายถ้าแพทยสภายืนยันกลับมา และสภานะคะที่สภานายกพิเศษแห่งแพทยสภาเห็นชอบเรื่องก็ยังไม่จบอยู่ดีค่ะ เพราะแพทย์ที่ถูกสั่งลงโทษสามารถฟ้องคดีต่อศาลปกครองได้ซึ่งเขาก็เตรียมจะฟ้องแล้วเพราะว่าไม่มีใครที่จะนั่งเป็นตุ๊กตาให้มึงทำมันตามอำเภอใจถูกไหมฮะ และกระบวนการพวกนี้จะต้องใช้เวลาค่ะ เมื่อมติแพทยสภาเนี่ยยังไม่ถึงที่สุดย่อมสรุปเป็นข้อเท็จจริงใหม่ เพื่อเสนอต่อศาล นะคะ เสนอต่อศาลฎีกาไม่ได้ว่าคุณทักษิณไม่ได้ป่วยจริง หรือป่วยทิพย์โดยเฉพาะ ที่จะนัดกันในวันที่13นี้ไม่มีทางทันแน่นอนเห็นไหม ฉะนั้นเรื่องที่นะคะ เรื่องที่ดร.ทักษิณหรือคุณทักษิณจะรอดจากการไต่สวนการบังคับโทษจากกรณีชั้น 14 จึงมีสูงมาก และเดือนมิถุนาก็จะได้เห็นกระบวนการยุติธรรมไม่ได้ทำตามอำเภอใจมึงค่ะอะไรที่ไม่ถูกใจมึงคือไม่ยุติธรรมอันนี้ดิฉันถามว่ามึงเอาตรรกะอะไรมาคิด
We're dealing with now.
นะคะแต่เรื่องสวนั้นมันชัดเจน มันมีหลักฐานทั้งคลิปทั้งเอกสารโพยต่างๆและล่าสุดวันนี้ได้ข่าวว่า นะฮะมีการสารภาพจากพยานหรือคนที่ถูกเรียกมาสอบสวนแล้วด้วย ดิ้นไม่หลุดค่ะ นะเพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าไอ้พวกที่กำลังทำเรื่อง ที่จะโค่นล้มรัฐบาล ที่พยายามที่จะจัดการกับทักษิณนั้น ไม่ได้รักชาติค่ะมึงกำลังจงใจทำลายชาติ มึงควรไปสืบสวนสอบสวนหรือช่วยกันไปตีฟูสิคะว่าตึกสตง.ถล่มเนี่ยมันเกิดจากอะไรไปขุดไปคุยกันเข้า หัวสวมีใครอยู่เบื้องหลังทำทำไมในเมื่อนี่มันคือเรื่องใหญ่ระดับชาติ มันเป็นเรื่องที่ดิฉันบอกว่ามันกระทบถึงคนไทยทุกคน นะคะแต่ไม่พูด เพราะฉะนั้นดิฉันบอกว่าวันนี้มีข่าว บอกว่าภูมิใจไทยเนี่ยเตรียมโหวตคว่ำร่างงบประมาณคือจะคว่ำไม่ให้ผ่านสภาเนี่ย ดิฉันก็บอกว่าเอาที่มึงสบายใจ นะ คือถ้าจะเอาคืนกันแบบนี้ หรือไอ้เนรคุณเนี่ยนะคะมันเป็นคนที่จะทำเรื่องแบบนี้คนที่อึดอัดที่สุดเนี่ยไม่ใช่เพื่อไทยค่ะคืออนุทิน อนุทินเนี่ยตอนนี้กำลังอึดอัดใจ ผลสุดท้ายจะตัดสินใจนะคะในอนาคตทางการเมืองยังไงถ้าอยู่กับภูมิใจไทยไปก็มีหวังค่ะติดร่างแหไปด้วย เกมนี้ดิฉันบอกว่าสู้กันค่ะ และการสู้กันตรงนี้นะคะดิฉันบอกเลยค่ะว่า จะเล่นวิชามาหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ มึงก็เก๋าให้พอกันแล้วกัน เขาไม่กลัวละค่ะนะคะ งบประมาณเนี่ยนะคะมันจะผ่านไม่ผ่านสื่อจ้องทำลาย เรื่องนี้ดิฉันบอกว่าสื่ออยากเห็นรัฐบาลยุบสภาแหละฮะ ซึ่งดิฉันบอกว่าวันนี้ถ้าเกิดว่ามีการยุบสภาขึ้นจริงๆ การันตีได้ไหมคะ ว่าการเลือกตั้งนี้พวกคุณมึงทั้งหลายจะได้กลับมานะคะ เพื่อไทยเนี่ยวางแล้วดิฉันบอกว่าระดับ ดร.ทักษิณ คืออย่างดิฉันยังดูออกเลย ดร.ทักษิณดูไม่ออกเหรอฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะเขาก็มีทางแก้เอาไว้อยู่แล้ว เอาเลยค่ะ ถ้าในที่สุดจะต้องเขี่ยภูมิใจไทยออกไป นะคะก็ยังสามารถเป็นรัฐบาลได้นะคะ เพียงแต่มันปริ่มน้ำเท่านั้นเองแต่รัฐบาลที่ปริ่มน้ำก็อยู่รอดมาได้ทุกสมัย นะแต่ไอคนที่ถูกเขี่ยออกไปต้องไปนั่งจับมือกันเป็นไปฝ่ายค้านไปเป็นฝ่ายค้านดิฉันก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าในที่สุดเนี่ย จะมองหน้ากันยังไง หรืออย่างที่ช่อออกมาพูดวันนี้ดิฉันบอกว่าคนที่ตระบัดสัตย์ที่สุดก็คือคนของพรรคมึงนั่นแหละค่ะ คนหนึ่งบอกว่าถ้าเกิดนครปฐมไม่ได้ไม่ แพ้เลือกตั้งทั้งหมด จะไม่ยุ่งกับการเมือง สุดท้ายนะคะวางมือค่ะแต่ไม่วางปากยังปากแจ๋วนะคะด่าคนนั้นคนนี้อยู่เลยค่ะนะคะอีเตี้ยคอนถม ส่วนอีกคนหนึ่งอีช่อวันนี้ต้องถามว่าที่แพ้เลือกตั้งนายกเทศมนตรีนะคะ ทั่วประเทศคือส่งลงไปเท่าไหร่เนี่ยไม่ได้สักที่นะคะโทรไปฟ้องปีดีหรือยังคะ แล้วในที่สุดก็ไปให้สัมภาษณ์ บอกว่าถ้าสมมุติว่าจะต้องไปจับมือกับพรรคนั้นพรรคนี้จริงๆเอาก็ต้องเอาอยู่แล้วค่ะก็จับได้ค่ะก็อะไรค่ะมึงก็จะระบาดสัตว์กันเห็นและพวกที่มาด่าพรรคเพื่อไทยวันนี้นะหันกลับไปด่าพรรคมึงเองค่ะ นะฮะ เพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าพรรคเพื่อไทยมีความจำเป็นอะไรจะต้องยุบสภา และถามว่าเกมการเมืองที่เล่นอยู่ในเวลานี้ดิฉันบอกว่าเพื่อไทยเขากลัวมึงเหรอ ไอ้ที่บอกว่าพรรค ทักษิณมีดีลทักษิณมีนู่นนี่นั่นเนี่ยไม่มีแล้วค่ะถ้ามีเนี่ยนะคะไม่ระหกระเหินไม่ลำบากขนาดนี้หรอกค่ะ ทุกอย่างเนี่ยนะฉันบอกว่าลุมกินโต๊ะเข้ามาตั้งแต่ปี49มาวันนี้หลายคนไม่ออกหน้าแต่ เรียกอะไรนะ หลายคนที่เคยเป็นศัตรูของทักษิณเนี่ย ไม่กล้าเล่นต่อหน้าค่ะแอบนะฮะแอบสนับสนุนกันลับหลังเนี่ยเห็นกันอยู่ค่ะ เพราะนั้นวันนี้นะฮะที่ฉันบอกว่าไอ้คังคกที่บอกว่าจะต้องหนีจะต้องหนีเนี่ย ถ้าเกิดว่าทักษิณเขาไม่หนีเนี่ยนะคะมึงจะทำยังไงคะ คือกูอยากถามมึงเหมือนกันค่ะนะฮะว่าทำไมถึงอยากให้ทักษิณกลับคุก มึงเองไม่อยากกลับคุกบ้างหรอคะ <laughs> เพราะมึงเนี่ยไม่พ้นโทษมึงยังไม่พ้นโทษนะคะมึงแค่ได้รับการพักโทษค่ะ อยากจะให้คนนู้นคนนี้เข้าคุก ไม่คิดอยากจะเข้าเองไหมเหรอไอ้ห่า นะคะ จริงๆอะไม่อยากด่าหรอกค่ะสึงตึงมันน่ารักเกินไปสำหรับคนพวกนี้นะคะ สุดท้ายจะบอกอย่างนี้ค่ะว่าคดีฮั้วสว ที่ถึงกับเอาเรื่องคว่ำงบประมาณเนี่ยนะคะ มาต่อรองหรือมาขู่เนี่ย จะเกิดคำถามค่ะว่า คุณทำอย่างนี้เพื่ออะไร คุณมีเหตุผลอะไรในการที่จะคว่ำร่างงบประมาณ และถ้าคุณตอบไม่ได้ประชาชนก็จะคิดได้เองบอกว่าอ๋อเพราะเขาเนี่ยไปเล่นเรื่องฮั้วสวของมึงใช่ไหม ซึ่งคุณจะกล้าบอกเหรอคะว่าเรื่องฮั้วสวเนี่ย ของกูเองมันเล่นกูเลยเล่นมันกลับกล้าพูดไหม นะคะเพราะฉะนั้นที่ฉันบอกว่าการจะยุบสภาเนี่ยไม่ได้เป็นอำนาจของมึงค่ะเป็นอำนาจของนายกอยู่ที่การตัดสินใจของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อแพทองธารชินวัตรลูกสาวทักษิณชินวัตรค่ะ จริงๆเนี่ย เรื่องของการเลือกตั้งที่ผ่านมามันมีประเด็นเยอะแต่ว่าพอมันผ่านมาสัก 2-3 วันเนี่ยนะฮะมันก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นแล้ว แต่ที่รู้เลยก็คือนะคะคนที่บอกว่าปี 70 จะแลนสไลด์จะส้มทั้งแผ่นดินนะดิฉันถามว่าแผ่นดินที่มึงพูดถึงนะอยู่ตรงไหนคะคือกูไม่เห็นค่ะ นะคะ
Groups that we're dealing with now.
ไอคนนี้ไม่มีราคาอะไรที่ดิฉันอยากจะไปพูดถึงแล้วหรอกค่ะเพราะว่า วันหนึ่งนะคะจะต้องโดน เรื่องของ fake news นะคะ คือทุกวันนี้ที่อยู่ได้เพราะ fake news นะคะถ้าเอาเรื่องจริงหรือเอาข่าวจริงๆมาพูดไม่มีคนดูคนที่ดูมันก็คือคนที่เกลียดทักษิณเกลียดชินวัตรเกลียดคนเสื้อแดง นะ เพราะฉะนั้นดิฉันถึงได้บอกไงคะว่าคนพวกนี้ไม่ได้เป็นคนที่รักชาติหรือเป็นคนดีกว่าคนอื่นเลย คนดีกว่าคนอื่นนะฮะย่อมไม่ไปพูดว่าตัวเองเนี่ยสั่งสอนลูกมาดีคนนั้นคนนี้ที่ออกมาพูดในพ่อแม่เขาสั่งสอนไม่ดีมึงน่ะคนไม่ดีค่ะถ้ามึงเป็นคนดีมึงไม่ด่าไปยันพ่อแม่เขาหรอกไอ้ควาย